สบายดีมาพ้อบ่าวน้อยสาวรุ่งอีกแล้วมื้อนี้ สาวรุ่งสิมาเฮ็ดเมนูหยังน้อมาเบิ่งนำกันเลยเนาะ สาวรุ่งสิเฮ็ดลาบกุ้ง เฮ็ดลาบกุ้งมื้อนี้ เฮ็ดลาบกุ้ง แต่ว่ากุ้งนี่ใส่กุ้งตัวใหญ่ เฮ็ดลาบกุ้งตัวใหญ่เนาะล้างแล้วก็ เอาไส้ออกแล้วก็ปาดข้างหลัง แล้วก็ลวก ลวกหน่อยนึง แล้วก็ต้น สะระแหน่หรือหอมลาบบ้านเฮาเนาะสะระแหน่หรือว่าหอมลาบบ้านเฮาเนาะ หอมแดง หอมแดง ผักชีต้นหอม ข้าวคั่ว พริกป่น ส่วนผสมหรือว่าเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย เป็นอาหารง่ายๆอาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ เอาไปเบิ่งกันเลยถ้าลุงสิเฮ็ดละ กะทิซอยหอมกันเนาะ ต้นหอม ต้นหอมแล้วแล้ว อยู่ อันนี้เอื้อนหอมป้อม หอมป้อม หอมป้อม หอมแดง หอมแดงซอย อันสะระแหน่หรือว่าหอมลาบ เด็ดอัตใบ หั่นผักหรือว่าเด็ดผักก็เรียบร้อยเนาะ กุ้งใส่สาม เอากุ้งใส่สาม สิเริ่มปรุงละ ใส่ข้าวคั่วก่อน ใส่เผ็ดป่น จะหลายเผ็ดหลายเนาะ ใส่ผงนัวหรือว่าชูรส น้ำปลา ใส่หอมแดงลงไป ก็สิคนเบิ่งก่อน ใส่หอม ใส่มะนาว ลาบกุ้งแต่เป็นกุ้งตัวใหญ่ เรียบร้อย ซีมเบิ่งก่อนนะ ชิมกุ้งนะชิมกุ้ง จางหน่อยนึง น้ำปลาลง แล้วแล้วเดี๋ยวสิตักใส่จานนี้เนาะไปเบิ่งกันเลย ลาบกุ้งกันแล้วแล้วเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่มากินนำกันเด้อก็สุขุสุคน ผักกับผักแก้มก็มีแตงถั่วฝักยาว มะละขมขม จังไดลาบกุ้งเป็นตาแซ่บบ่ขอบใจที่เขามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะเป็นกำลังใจ ขอบใจเบิดสุขุสุคน โชคดีปีใหม่ขอบใจขอบคุณค่ะ บาย